ตัดต่อวิดีโอจากแอป TikTok เลยอย่างง่ายๆ ทำยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ มือใหม่ที่ไม่อยากพลาดทุกเทคนิคในการตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆ กดติดตามอีได้เลยค่ะ อีจะทำคลิปตัดต่อวิดีโอทั้งจากแอป TikTok และแอป CapCut มาโพสต์ไว้ให้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ให้เรามาคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เครื่องหมายบวกนี้นะคะ แล้วก็มาที่อัปโหลดค่ะ เราจะตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หลายๆคลิปมาต่อกันมาที่ อัปโหลดนะคะ ตรงนี้นะคะ อัปโหลด เลือกสัก 4 วิดีโอนะคะ แล้วมากดที่ถัดไปค่ะ วิดีโอนะคะจะถูกนำเข้ามาแล้ว ให้เรามาที่ปรับคลิปค่ะ วิดีโอจะถูกนำเข้ามานะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการตัดทุกคลิปเลยนะคะ ให้เรามาคลิกที่คลิปแรกนะคะ แล้วเราดูนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตัดบางช่วงนะคะ เราอาจจะให้ช่วงเริ่มเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องการวิวนะคะ เราก็ตัดออกไปนะคะ เราสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้นะคะ เลื่อนแบบนี้ เราพอใจแล้วเราก็ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็มาดูคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้นะคะ ต้องการที่จะให้ เริ่มตรงนี้นะคะ เราก็ติ๊กถูก ทำแบบนี้นะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ เลื่อน แล้วก็ติ๊กถูก คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เลื่อนนะคะ แล้วก็ติ๊กถูก พอเราพอใจแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเรากดที่ถัดไปค่ะ เราก็จะได้คลิป นะคะ ที่เราได้ตัดต่อแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 คลิปนะคะ มารวมกัน แบบนี้ถ้าใครอยากใส่เสียงเพลงก็มาที่ตัวโน้ตนะคะ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่ม ใส่ข้อความเพิ่ม ใส่สติกเกอร์เพิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วเราพอใจก็มากดที่ถัดไป แต่คลิปนี้นะคะ มีเสียงเพลงนะคะ ในคลิปมาอยู่แล้วนะคะ อีจะไม่ใส่เพลงเพิ่มนะคะ ให้เรามากดที่ถัดไปเลยค่ะ พร้อมนะคะที่จะโพสต์ นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็แชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆ เผื่อว่ายังมีใครที่ยังไม่รู้ค่ะ